คลิปนี้มาส่งเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่ากันอีกแล้วค่ะ ล่าสุดปรากฏว่าผังของ fan meet up ของน้องลิซ่าออกแล้วนะคะแม่ๆสำหรับ fan meet in Asia สองพันยี่สิบสี่ ของน้องลิซ่าเกาสง ซึ่งตรงกับ สิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ โดยจัดที่เกาสงอารีนานะคะ โดยมีความจุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ราคาบัตรนี่ก็จะมีตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย หกพันแปดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย แปดพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย ค่ะ เอาเป็นว่าผู้ใดนะคะจะไปลงที่เกาสงก็จัดได้เลยนะจ๊ะแม่ นอกจากนี้ก็ได้เห็นสิงคโปร์ด้วยนะคะ โปสเตอร์ที่ออกมาล่าสุดโดยจะจัดที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียม ความจุนี่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งนะคะ แล้วก็สูงสุดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่ง แปลว่าถ้าหากว่าสิงคโปร์เป็นการยืนยัน confirm เนี่ย แปลว่างาน Europe Music Award คงไม่ได้เข้าร่วมแล้วล่ะนะ แล้วก็สำหรับอินโดนีเซียนะคะ ก็จะมีการจัดอยู่ที่ Beach City International Stadium ค่ะ โดยอยู่ที่เมืองจาการ์ตา โดยความจุเขาบอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะสำหรับคอนเสิร์ตสูงสุดได้ประมาณ สองหมื่นห้าสิบสาม คน อิงข้อมูลตามวิกิพีเดียค่ะ โดยงานจะจัดคือ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าอันนี้ในโปสเตอร์ไม่มีราคาบัตรนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นให้เตรียมตัวนั่นเอง เขาน่าจะมีดีลเรื่อยๆแหละเพื่อนๆ แล้วก็จะเริ่มประกาศออกมานะคะ แต่ละที่ อย่างไรก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการกดบัตรจ้า แถมล่าสุดนี้นะคะ ชื่อของน้องลิซ่ายังไปติดเทรนด์อันดับที่หนึ่งบนเวยป๋ออีกแล้วจ้ะแม่สำหรับงาน Victoria's Secret เรียกได้ว่าน้องลิซ่าเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวจาก Victoria's Secret Fashion Show ที่เป็นกระแสในประเทศจีนค่ะ congrats ด้วยค่ะบอส ซึ่งขณะนี้นะคะแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret สองพันยี่สิบสี่ ที่น้องลิซ่าร่วมแสดงเป็น headliner มียอดเข้าชมเกือบ ยี่สิบ ล้านในเวลาแค่ สอง วันค่ะ ตอนนี้กลายเป็นคลิปที่มียอดวิวสูงสุดของช่องไปแล้วปังมากๆ และล่าสุดนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราหวีดกันไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าล่าสุดพี่สาวโจเซฟีนได้มาลงรูปภาพ after party นั่นเองนะ แล้วก็มีหนึ่งภาพนะคะที่เราหวีดไปแล้วได้ลงใน ไอ จี ด้วยล่าสุดค่ะ เรียกได้ว่าพี่สาวนางฟ้าเขาก็หวีดเราเรื่อยๆนะคะ ถ้าเจออะไรก็จะพยายามเก็บมาแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ในล่าสุดค่ะคุณเอชลี่นะคะ นางฟ้า Victoria's Secret ของเราก็ได้ใช้เพลง Moonlit Floor ด้วยค่ะ ที่พี่เขามาเซลน้องลิซ่าหลังเวทีเลยนะว่ามีคนส่งจุ๊บให้ค่ะ แต่ว่าพี่เขาทำเป็นเชิดนะคะ แกล้งน้องนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
Out on the moonlit floor, kiss me.